Club Friday Show.
มันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
หนูอยากไปดูต้นการบูน 3,000 ปี แล้วหนูก็มีความสุขกับมันมาก เพราะว่าแบบต้นการบูนที่ใหญ่ที่สุด แล้วหนูก็มีความสุขกับอากาศแล้วหนูก็หันไปถามปูไข่ว่า คนดีคนดีมีความสุขไหมปูก็หันกลับมา ไม่อะ
โอ้ย
มันเสียเวลา
ช็อต feel
หนูนั่งอยู่บนรถไฟอะแล้วหนูก็แบบ
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
<laughs> แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
อันนี้คือผมต้องอธิบายอย่างนี้กันฮะครั้งนั้นคือการไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันครั้งแรก
ค่ะไปไหนคะตอนนั้น
ค่ะ
ไปญี่ปุ่น
ประเทศออกไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอะ
และไอ้เมืองที่จะไปดูต้นการบูนเนี่ยพี่มันไกลมาก คือรถไฟไปไม่ถึงอ่ะต้องต่อรถสาธารณะอีก 2-3 อย่าง
รถไฟรถสาธารณะต่อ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 
จาก airport ไทยอะครับ
ค่ะ
ไปถึงต้นการบูนนั่นนะเกิน24ชั่วโมงนะพี่
โอ้โหต้นการบูนมันยังไงนะลูกพี่ไม่อยากรู้เลยเนี่ย
นี่พี่แต่ว่าถ้าต้นการบูนเนี้ย
ค่ะ
3,000 ปีอยู่ใน museum แล้วมีป้ายให้ผมอ่านว่าเกิดอะไรขึ้นประวัติศาสตร์มายังไง ทุกอย่างผมจะโอเคมากเลยนะพี่
ค่ะ
นี่คืออยู่ในวัด เอารั้วล้อมรอบไกลมากไม่ได้เห็นแม้กระทั่งแบบ
เห็นอยู่ไปยืนดูข้างรั้ว
มันไม่สามารถที่จะ
แต่เข้าไปแตะไม่ได้เข้าไปแบบอะไร
ศึกษาหรืออะไรเลยคือ
เราไม่จะอห่อหมกกับเขาสักนิดนึงเหรอ
ไม่แล้วหนูอะหนูเป็นแบบเหมือนหนู ให้นึกถึงการ์ตูนตัวการ์ตูนพี่อ่านออกไหมพอไปถึงต้นการบูนปุ๊บหนูจะเฮ้ยผีเสื้อสวยจังเลยทานน้ำต้นไม้เฮ้ยมีความสุขจังเลยหนูว่าไม่ได้สังเกตเขาว่าเขาว่านิ่งมากจนกระทั่งขึ้นรถไฟแล้วหนูก็เนี่ยคนดีคนดีมีความสุขไหม
อ่า เออแล้วตอบมาคือ
ไม่ มันเสียเวลามากฮะ
ไม่แต่พี่เข้าใจเจี๊ยบนะเวลาที่เราเดินทางมาลำบากอะยังไงตอนต้องใส่สวยให้ได้อะ
มัน
อย่างน้อยก็ สวยโว้ยเฮ้ยสวยอะ
ใช่
แต่พี่ก็เข้าใจกูไข่นะ
ไม่แต่วันนั้นที่เสียใจอะคือไม่ได้เสียใจว่าเธอไม่อยากดูการบูนแต่รู้สึกเสียใจว่าทำไมเธอมากับฉันแล้วเธอดูไม่มีความสุข
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอเขาร้องไห้เราตกใจไหมหรือไม่ก็
ตกใจ
พอหนูร้องไห้บนรถไฟ
แล้วเคลียร์กันไงอ่ะ เราเคลียร์
คือปูก็พยายาม
ผมก็ถามว่าเป็นอะไร ค่อยๆอธิบายมามัน
แปลว่าไม่เข้าใจว่าร้องไห้ทำไมด้วยนะ
ไม่เข้าใจ
เป็นอะไรทำไมหมายถึงว่าผมไม่เข้าใจว่า ผมเชื่องี้ว่าคนหนึ่งสุขเรื่องหนึ่งได้เราไม่สุข ก็ได้
อืม
อยู่ด้วยกันเข้าใจกันแค่ตรงเนี้ยมันจะไม่ต้องมีความทุกข์แต่วันนั้นผมอะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาสุข
แล้ว
ในการที่เห็นสิ่งนี้นะ ผมเฉยๆ
อืม
ไม่ได้ชอบ แล้วทำไมเขาถึงต้องเป็นทุกข์ด้วย
ทุก
อันนี้ผมไม่เข้าใจ
ทุกจ้า
ผมแบบผมแค่สงสัยจริงๆว่าอ้าว
ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล
ไม่ผมแบบแค่คิดอย่างนี้ไงพี่
คือมองข้างไหนข้างนั้นถูกพี่อ้อยว่าคนเราพอมีความ <laughs> เวลาเราเป็นแฟนอะเนาะเรามีความสุขเราก็อยากให้แฟนเรามีความสุขจังเลยในการเห็นสิ่งนั้นอาจจะสุขไม่ต้องเท่ากันก็ได้
สุขด้วยกันไงใช่ไหม
หนูเสียใจที่เขาไปแบบสเปนเวลากับหนูแล้วแบบไม่มีความสุขเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้อง ใช่เขาไปเสียใจตรงดราม่าตรงนี้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการบูนละ
มันเป็นอย่างนั้นค่ะ ไม่ใช่
การบูนไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยวกับการบูนแล้วตอนนี้คุณปู่การบูนไม่เกี่ยวละ
ใช่ใช่
สมมติว่าเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นแบบเนี้ยค่ะแล้วเราเป็นผู้หญิงอะเนาะบางทีมันก็จะเรียกว่าอะไรงอนเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ อารมณ์
มีอารมณ์เนี่ยภูไข่มีวิธีง้อ
ผมถามก่อน
เจี๊ยบยังไง
ผมถามว่าผมถามคำแรกเลยผมทำอะไรผิด
อืม
เพราะว่ามันเป็นไปได้มากที่เราทำบางอย่างแล้วเขาไม่พอใจ
ว่าเวลาที่เรามีอารมณ์ข้างในเราไม่สามารถจะอธิบายมาเป็นคำพูดได้เจ๊ก็จะบอกเขาแบบแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า
ขอเวลาเจ๊ก่อนขอเวลาเจ๊ก่อนอะไรเงี้ยแต่เขาจะเป็นสายที่แบบ
บอกมาดิบอกมาดิ
ไม่ได้เป็นไรเป็นไรอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเจี๊ยบตอบ
เข้าใจแล้ว
ตอบตอบตอนนี้จนเจี๊ยบต้องแบบโอเคมา เจี๊ยบเข้าใจตัวเองละ ตอนเนี้ยเจี๊ยบเป็นอย่างนี้นะ1 2 3 4 5เป็นอย่างนี้นะแล้วเป็นอย่างนี้นะโอเคแล้วมันต้องอย่างนี้เขาก็จะถามมาแล้ววิธีการแก้วิธีการแก้คืออะไรวิธีการแก้ เนี่ยไม่
คนนี้
เขาก็เลย
เข้าใจหนูว่า
ก็วิทยาศาสตร์หนักมากเนาะ
ใช่ใช่เขาสมองซีกขวากับซีกซ้ายจริงๆอ่ะ
ใช่วิธี ใช่วิธีการแก้หนูก็ต้องแบบวิธีการแก้วิธีการแก้โอต้องโอโอยังไงต้องให้ต้องทำอะไรเจี๊ยบต้องการให้ปูกอด
แก้ยังไงดี
บอกไปเลยเป็นประโยชน์เขาก็จะโอโอนะ โอโอนะอย่างเงี้ยค่ะบางทีมัน ก็แบบช่างมันละกัน
ต้องอารมณ์นี้เพราะผู้หญิงบางคนนะคะ จะไม่ได้อยากบอกตรงๆแต่อยากให้เข้าใจสิว่าตอนโมเมนต์นี้ทำอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่กับปูไข่
จะไปเข้าใจยังไงอะพี่ไม่รู้
อยู่กับปูไข่ไม่ได้ค่ะอย่างสมมติว่าเวลาเกิดเรามีอะไรกระทบจิตใจเราแล้วเรารู้สึก อย่างเงี้ยเขาจะถามอย่างนี้เป็นอะไร เราต้องแยกอารมณ์ให้เขานะพี่อัน โกรธ
น้อยใจ
เสียใจ น้อยใจ ไม่พอใจหงุดหงิดใจคือถ้าเกิดเขาถามมาคำถามแรกโกรธเหรอ ไม่ได้โกรธอะถ้าเป็นผู้หญิงไม่ได้โกรธ แล้วเป็นอะไรเปล่า
ก็ไม่กดก็ดีดิ อ้าวก็
แล้วเป็นอะไรเปล่าไม่เปล่าเนี้ยมันมีอะไรเจ๊ต้องบอกปูให้ได้ว่าเป็นอะไรเจ๊ต้องไปนั่งแยกว่า โอเค
มันเป็นส่วนผสมของอะไรบ้าง
โอเคตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรเจ๊ก็ต้องพูดกับเขาว่าโอเคตอนนี้เจ๊เสียใจอยู่นะ เจี๊ยบเสียใจเพราะว่าสิ่งที่ปูพูดกับเจี๊ยบคำนี้สำหรับปูอาจจะไม่รู้สึกแต่สำหรับเจี๊ยบเจี๊ยบรู้สึกกับคำนี้มากเจี๊ยบเซนล่ายาวไปเลย
เอาจริงๆนะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่นี่ขนาดฟังตอบปัญหาความรักกันมาเป็น10 ปีนะบางทีมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ว่าแกไปจัดการกับตัวเองถามตัวเองซิว่าตอนนี้รู้สึกอะไรเพราะบางทีอารมณ์ของผู้หญิงอะค่ะมันมวลมันก้อน
มันเป็นก้อนนะคะ
และบางทีเราก็แสดงออกเกินความรู้สึกจริงๆเพราะไอ้ความน้อยใจของฉันต้องการทำให้เธอเสียใจที่สุดกับที่เธอทำกับฉันอย่างนี้
ใช่
ชอบ inner พี่อ้อยมาก
แต่คราวนี้พอปูไข่ก็จะรู้สึกว่า แยกออกมาดิตกลงคืออะไรกัน่
แยกใช บางทีไอ้จังหวะที่เราได้แยกอ่ะเหมือนกับเราปฏิบัติธรรมอะค่ะพี่อ้อย
ค่ะ ค่ะ เราได้ศึกษาตัวเอง
เราได้ศึกษาตัวเองเราก็แยกดูจนบางทีเราก็ โอเคหายละ
ก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้น
มันก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็จบไปหาข้าวกินหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่าอารมณ์
ก็ได้ก็ได้
แต่ว่าก็โชคดีนะที่เขาเป็นคนอธิบายได้
ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
ใช่
เข้าใจว่า
ใช่ค่ะ
คือเอาแค่เขาเล่าอ่ะเขายังแยก
อธิบายได้
เขายังอธิบายได้เลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน sensitive หรือจะ over sensitive ในบางอารมณ์หรือบางฮอร์โมนก็แล้วแต่เงี้ยแต่อธิบายไม่ได้เนี่ยซวยเลยนะ
ใช่ผมพังเลยผมก็ไม่รู้ไปไหนต่อเลยไม่รู้จะพูดด้วยคำว่าอะไรไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หายโกรธแล้วมัน คือมันก็คือโชคดีแหละครับ
เชิงวิทยาศาสตร์
บางวันผู้หญิงก็อยากใช้อารมณ์บ้าง
หนูอยากใช้อารมณ์บางวันหนูก็แบบไม่อยากใช้เหตุผลเลย <laughs> ไม่อยากมีเหตุผลแล้ว
แต่แปลว่าหลังจากนั้นไม่ทะเลาะกันเลยเหรอเคยมีเรื่องอะไรที่แบบเอาไม่อยู่เลยไหม
ไม่มี
อธิบายไม่ไหวแล้วเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีอะแต่ในความใดๆทั้งหมดก็คือเราฟังกัน พอเวลาเจี๊ยบพูดปูไข่ฟัง
ใช่
ตอนนี้สำคัญ
เวลาปูไข่พูดเจี๊ยบก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แม้กระทั่งการเรื่องดูทีวี
อย่าพูดเรื่องดูทีวีเพราะไม่มีทีวีให้ดูก่อน
ค่ะ เนี่ยคืออันหนึ่งที่แบบ
ก่อนเรื่องดูทีวีเอาว่าซื้อทีวีดีกว่า
ค่ะ ทีวีขั้นตอนแรกก่อนขั้นตอนแรกก่อน
ขั้นตอนแรกค่ะ
ทำไมอะคะมันดูเป็นเรื่องเบสิกมากที่ทุกคนก็ต้องมีทีวีดูได้สิ
ที่บ้านเขาว่ามันมีทีวีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดแต่ในห้องนอนเขาอ่ะมันไม่มีทีวี
ค่ะ อ่า
ปูไข่จะดูทุกอย่างผ่านโน้ตบุ๊ก
อืม
ผ่านคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องเวลาดูหนังอ่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่อ่านซับอยู่แล้ว
อืม
หนูโง่ภาษาอังกฤษเวลาเปิดหนูนี่ต้อง
เขียน
อ่าน
อ๋อเพราะมันตัว
ว่า
เขียนว่าอะไรเพราะตัว
เล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
เล็ก หนูก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยเคยคุยกันรอบนึงแล้วว่าขอซื้อทีวีได้ไหมไม่ เหตุผลทำไมไม่ให้ซื้อทีวี ปูกลัวจะติดละคร
กลัวเจี๊ยบติดละคร
ติดซีรี
กลัวติดซี
นี่เรื่องจริงนี่เรื่อง
ส์อะไรเงี้ย
รีส์จนหนูอ่ะอยู่อย่างนั้นมาเป็นเวลา8
จริง
9 10 11 9
แต่เราก็เป็นนักแสดงนะเราไม่ดูตัวเองบ้าง
หนูดูผ่านมือถือค่ะหนูน่าสงสารไหม
แล้วผู้ไข่ไม่ดูตัวเอง
ผมดูครับแต่ว่า
ปู ก็ดูผ่านมือถือดูผ่านอะไรอย่างเงี้ยเอา
หมายถึงว่าสมมติผมถ่ายละครเสร็จปุ๊บอะ ผมกลับไปดูหลังมอนิเตอร์ทันทีว่าผมทำอะไรไปบ้าง
อ๋อแล้วเขาจะจบแค่ตรงนั้นเลย
แล้วก็ discuss กับทางทีมเลยว่าเอาอะไรบ้าง
ค่ะ
ณวันนี้มีทีวีหรือยัง
มีแล้วค่ะพี่อัน
ก็เขาบอกเขาตามใจแล้วไง
ไม่ใช่ค่ะเพราะหนูเป่ายิงฉุบชนะ
ค่ะ ถามจริง
จริงๆ
จริงๆค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดหนูเป่ายิงฉุบชนะจนวันนั้นอะหนูแม็กคือแบบหนูไม่ไหวแล้วเพราะแบบ โอ้ my god อ่านซับไม่ทันอีกต่อไปแล้วก็เลยบอกว่า ขอซื้อทีวีได้ไหมจะซื้อทีวีเครื่องนี้ด้วยตังค์ของตัวเองไม่ให้เธอมาหารครึ่งกับฉันเลย
ค่ะ อ่า
เขาก็ถอนหายใจแล้วก็ เจี๊ยบสองคนมีวิธีการแก้ไขปัญหาเวลาที่เราหา
มันหาตรงกลางไม่ได้
ตรงกลางไม่ได้นั่นคือการเป่ายิงฉุบ
ผมไปขวาเขาไปซ้ายผมเป่ายิงฉุบเลย
นั่นคือการเป่ายิงฉุบ
เพราะผมรู้สึกว่าดวงเนี่ยถ้าเอาคำว่าดวงเลยนะครับ
ค่ะ
คือพระเจ้าเลือกให้ละ
โอ้เชื่อปะคะ เจี๊ยบทั้งส่องทั้งดูคุยกับกอดคุยกับแบบยังไงก็ได้เพราะเราต้องชนะ2 ใน 3เราต้องชนะ
อ๋อมีชนะ2 ใน 3 ด้วยโอ้เค
ต องชนะ2 ใน 3ค่ะ
จ้ะจ้ะ
แล้วหนูชนะหนูก็เลยได้ดูทีวีแล้วเย่
ดีใจด้วย มันมีความต่างจริงๆนะคะแต่มันอาจจะเป็นความต่างที่ลงตัวและเป็นคู่หนึ่งที่ ไม่เคยคิดถึงเรื่องแต่งงานเลยก่อนหน้านี้ แล้วพักเรื่องราวของน้องปูไข่และน้องเจี๊ยบเอาไว้สักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้พี่อ้อยขอเป็นสะพานบุญค่ะให้กับคนที่อยากช่วยเหลือคนตาบอดกันนะคะซึ่ง การอยู่ในโลกมืดเรารู้อยู่แล้วค่ะว่ามันเป็นเรื่องลำบากยากเย็นเนาะและไม้เท้าขาวจะเป็นเครื่องมือในการนำทางซึ่งนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลกอยู่แล้วนะคะแต่คนตาบอดไทยจำนวนอีกไม่น้อยเลยกำลังขาดแคลนไม้เท้าขาวจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวเองก็ไม่สะดวกถ้านึกภาพไม่ออกนะคะลองสมมุติได้หลับตาสัก3 นาทีลองเดินไปเดินมาในบ้านก็ได้เห็นไหมคะว่าเราใช้ชีวิตในโลกมืดนั้นมันยากขนาดไหนไม้เท้าขาวก็เลยเปรียบเสมือนกับสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอดค่ะและจะนำพาเขาเดินทางไปประกอบอาชีพทำกับข้าวไปนวดแผนไทยขายลอตเตอรี่หรือแม้แต่ไปเรียนหนังสือก็ตามนะคะตอนนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดกว่า 200,000 คนค่ะและยังมีคนตาบอดกว่า 20,000 คนที่ยังคงขาดแคลนไม้เท้าขาวสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยก็เลยขอเป็นสะพานบุญนะคะเชิญชวนทุกคนเลยค่ะร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดใครที่อยากร่วมบุญนะคะเป็นบุญมหากุศลสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีค่ะเลขที่บัญชี 109-197-5994 นะคะประเภทบัญชีคือออมทรัพย์ค่ะชื่อบัญชีนี้เลยกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติหรือว่าจะลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์นี้ค่ะ 089-994-6656 นะคะหรือ 02-036-6988 แอดไลน์ก็ได้นะคะมีแอดอยู่ข้างหน้านะ @tabc2016 นะคะหรือง่ายๆสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยหรือหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปไว้ก่อนได้ค่ะไม้เท้าขาวอันละ600 บาทหรือว่าจะร่วมบริจาคตามกำลังได้หมดเลยนะคะร่วมด้วยช่วยกันบริจาคและก็สร้างโอกาสทางสังคมให้กับคนตาบอดให้เขาได้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แบบไม่เป็นภาระของสังคมค่ะตัวน้องเจี๊ยบเองรู้สึกว่าเรานอยกับคำบางคำตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นล่ะครับ
เหมือนโลกมันถล่มอ่ะพี่อ่านมันรู้สึกว่าแบบ จะก็ร้องไห้จะก็พูดกับปูไข่คำนึงว่าไม่อยากทำงานในวงการบันเทิงแล้ว
ค่ะ
พอรู้สึกตัวเองไม่มีค่าและตัวเองไม่เคยดีพอ
เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก